ท่านนริศ ขำนุรักษ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนริศ ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ ผมขออนุญาตอภิปราย รับทราบรายงานประจำปี 2562 ของสถาบันพระปกเกล้า ดังต่อไปนี้นะครับ ผมคิดว่าบทบาทและผลงานของสถาบันพระปกเกล้า ไม่เพียงแต่ปี 2562 ที่สภากำลังรับทราบอยู่แต่ว่าผลงานสะสมของสถาบันแห่งนี้ ผมว่าเป็นที่ประจักษ์ และก็เป็นมีผลงานจนคิดว่า สถาบันแห่งนี้เนี่ย เป็นสถาบันทางสังคมที่สำคัญและเป็นหลักคู่กับสังคมไทยและเป็นหลักคู่กับสังคมประชาธิปไตยต่อไป จากชื่อเสียงดังกล่าวของสถาบันพระปกเกล้า ทำให้ รัฐสภาแห่งนี้ ก็ได้รับชื่อเสียง นะครับ ได้รับผลงานจากที่เป็นผลงานของสถาบันพระปกเกล้า ข้อเสนอแนะจากผมสำหรับประเด็นแรกในการอภิปรายก็คือ ผมเชื่อว่าแม้ว่าท่านได้รับงบประมาณไม่มาก300 กว่าล้านแต่ว่า แม้ทรัพยากรที่ท่านมี จะจำกัด แม้ว่างบประมาณที่ท่านมีจำกัดและคนที่ท่านมีจำกัด แต่ผมยังเชื่อในศักยภาพของคนในสถาบันพระปกเกล้าว่าท่านยังทำได้อีก ยังทำได้มากกว่านี้ผมมั่นใจครับ ประเด็นที่สอง เรื่องบทบาทที่เกี่ยวเนื่องกับประเด็นแรกก็คือบทบาท ในการส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภา นี่เป็นภารกิจนี่พันธกิจ1 ใน 7ของสถาบันพระปกเกล้า แต่ว่าท่านไปดูในรายงานพบว่า งานด้านส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภาเนี่ยท่านได้วางน้ำหนักน้อยที่สุด งบประมาณแค่ 2.49 เมื่อปีที่แล้ว 2.53 ในปี 2562 และในบางพันธกิจท่านวางน้ำหนักไว้ถึง 20% นั่นหมายถึงว่า ท่านวางน้ำหนักให้กับงานทางด้านวิชาการ ในการส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภาเนี่ยน้อยมากน้อยที่สุด นะครับน้อยกว่าทุกพันธกิจในทุกปี นะครับ ทั้งที่งานด้านนี้ทางากที่เป็นเจตนารมณ์ ที่ให้เกิดสถาบันพระปกเกล้า และ การสถาปนาการให้มีขึ้นมาของสถาบันพระปกเกล้าก็เพราะ งานด้านนี้ เป็นที่คาดหมายคาดหวังแต่ว่าน้อยมากผมจึงตั้งคำถามว่าท่านคิดอย่างไร และจะแก้ปัญหานี้ อย่างไรนะครับ ประเด็นที่สาม ท่านได้วางน้ำหนัก ปัญหาของประเทศไว้ คือปัญหาการเมืองการปกครองทั้งที่ประเทศนี้ ที่จริงทั้งโลกเนี่ยมีปัญหาอยู่ประมาณ6ด้านด้วยกัน 1 ปัญหาครอบครัว 2 ศึกการศึกษา 3 สาธารณสุขสิ่งแวดล้อม 4 เศรษฐกิจและก็ 5 ความเชื่อศาสนา ทั้งหมดเนี่ยท่านจับเรื่องการเมืองการปกครอง มากที่สุดนะครับโดยทิ้งอีก5ปัญหาเอาไว้ และการเมืองการปกครองของท่านเนี่ยเขาวางน้ำหนักไปการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่น มาเป็นอันดับหนึ่งทั้งที่ว่าขณะนี้เนี่ย การปกครอง ส่วนภูมิภาคเนี่ยมีบทบาทสูงมาก ท่านมีโครงการให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการประเมินความโปร่งใสไม่ว่าการบริการด้านสาธารณะการ ลดความเหลื่อมล้ำการปักหมุดเลือกตั้งท้องถิ่นและการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาบุคคลบุคลากรผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นแต่ว่าผมอยากให้ สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเข้าไปมีส่วนสำคัญในการพัฒนา องค์เจ้าหน้าที่บุคลากรขององค์กร ปกครองในส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผมกราบเรียนท่านประธาน ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมีส่วนสำคัญต่อการเลือกตั้งต่อการเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีการประเมินกำนันผู้ใหญ่บ้านโดย ให้มีการประเมิน ทางประชาธิปไตยทางการเลือกตั้งที่ซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่าประชาธิปไตยไทยก็เดินต่อไปไม่ได้ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาประเมินทุก5ปีเขาประเมิน3ด้านครับด้านปฏิบัติหน้าที่ด้านความเป็นผู้นำและด้านความยอมรับจากชาวบ้านอีกสักด้านไหมครับด้านประชาธิปไตยหมู่บ้านไหนที่มีการเลือกตั้งทุจริตซื้อเสียงเนี่ยผู้ใหญ่บ้านไม่ผ่านการประเมิน ผมคิดว่าถ้าทางสถาบันพระปกเกล้าสอดแทรกเข้าไปได้เนี่ยจะเป็นพระคุณอันใหญ่หลวงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและตรงตามเจตนารมณ์ที่ทางสถาบันพระปกเกล้ามีอยู่ เรื่องทำโพลผมคิดว่าสถาบันพระปกเกล้า เหมาะสม และก็ควรดำเนินการอย่างยิ่งในการทำโพลและก็ไม่ควรทำเฉพาะหน้าเลือกตั้งท่านทำเป็นระยะระยะเอาประเด็นทางสังคมมาทำไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางออกประเทศไทยบัตร2ใบสสเป็นเลขารัฐมนตรีได้หรือไม่เนี่ยแต่นี้ท่านทำเถอะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ กับพี่น้องประชาชน ในโครงการพัทลุงมีโครงการของท่านที่ผมขออนุญาตได้ยกย่อง2โครงการ1โครงการส่งเสริมสุขภาวะและการมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่ท่านลงไปทำในพัทลุงเนี่ยตรงเป้าหมายเลยเพราะจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีทิศทางการพัฒนาจังหวัดให้เป็นจังหวัด สโลทาว คือให้มีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเชิงนิเวศท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นเมืองที่อยู่อาศัยและเมืองโครงสร้างที่ดี การที่ท่านไปเนี่ยจะทำให้สิ่งที่พัทลุงต้องการเนี่ย สบเหมาะพอดี กับโครงการที่2คือโครงการทำฝายเพื่อชีวิตของโรงเรียนพลเมืองที่ท่านไปทำในพัทลุงเป็นโครงการที่1เทิดพระเกียรติ ล้นเกล้ารัชกาลที่9กับ2เป็นการสร้างสำนึกให้คนว่าน้ำเนี่ยสำคัญจำเป็นและเราแก้ไขปัญหาโดยมือของพวกเราได้ สุดท้าย การอภิปรายในครั้งนี้ผมหวังว่า จะได้เป็นการให้กำลังใจ กับการทำงานหนักของคนในสถาบันพระปกเกล้า ขออนุญาตชื่นชมในบทบาทผลงานที่ผ่านมา จนผมคิดว่าผมให้สมญานามท่านว่าเป็นสถาบันทางสังคมหรือ Social Institute เนี่ยไม่ผิดไม่พลาดเลย ผมจึงขออนุญาตได้กว่าข้อเสนอแนะจากการอภิปราย 3-4 ประเด็น ที่ผ่านมา เป็นบางประการที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ และเพื่อให้ท่านได้รับไปพิจารณาและรับไปดำเนินการในส่วนที่ท่านทำได้จึงขออนุญาตได้ให้กำลังใจชื่นชมและฝากข้อสังเกตบางประการไว้กราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ